ครับเช้าวันนี้แอดพามาสรุปสถานการณ์เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชานะครับแคมโบเดีย 2023 โดยเมื่อจบวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับเวียดนามนำเป็นอันดับ1ครับอยู่ที่ 71 เหรียญทอง 68 เหรียญเงิน 78 เหรียญทองแดงส่วนประเทศไทยนั้นอยู่ที่อันดับที่2ครับอยู่ที่ 60 เหรียญทอง 43 เหรียญเงิน 67 เหรียญทองแดงและตามมาด้วยกัมพูชาที่ 58 เหรียญทอง 47 เหรียญเงิน 63 เหรียญทองแดงนะครับอันดับที่ 4 เป็นอินโดนีเซียครับอันดับ 5 เป็นสิงคโปร์อันดับ 6 เป็นฟิลิปปินส์อันดับ 7 มาเลเซียอันดับ 8 เมียนมาอันดับ 9 ลาวอันดับ 10 บรูไนและอันดับ 11 เป็นตีมอร์เลสเตนะครับเวียดนามได้ไปถึง 13 เหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาวิ่ง 1,000 เมตรหญิงวิ่ง 4 คูณ 100 เมตรหญิงและกีฬาว่ายน้ำนะครับเวียดนามได้ไปที่ 4 เหรียญทองเทควันโดครับเวียดนามได้ไป 2 เหรียญทองแต่ที่เวียดนามได้เหรียญเป็นกอบเป็นกำเลยก็คือกีฬาวูซูนะครับเวียดนามได้เหรียญทองกีฬาวูซูไปถึง 5 เหรียญส่วนอินโดนีเซียครับได้ไปทั้งหมด 8 เหรียญทองจากกีฬาว่ายน้ำ 3 เหรียญทองและวูซูอีก 5 เหรียญทองเช่นเดียวกันกับอินโดนีเซียนะครับประเทศไทยของเราได้มา 6 เหรียญครับจากกีฬาวิ่ง 100 เมตรชายกระโดดสูงชายทุ่มน้ำหนักหญิงเทควันโดอีก 2 เหรียญทองและฟันดาบอีก 1 เหรียญทองนะครับส่วนเจ้าภาพกัมพูชานั้นได้มา 2 เหรียญทองครับจากกีฬาว่ายน้ำ 1 เหรียญทองและบิลเลียดอีก 1 เหรียญทองซึ่งนักกีฬาบิลเลียดก็เป็นนักกีฬาโอนสัญชาติมาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับก็เหลือการแข่งขันอีก 4 วันครับกีฬาซีเกมครั้งนี้ก็จะจบลงอย่างเป็นทางการโดยในวันนี้นะครับ 13 พฤษภาคมจะมีการแข่งขันทั้งบาสเกตบอล 5 คนนะครับการแข่งขันบิลเลียดการแข่งขันชกมวยสากลสมัครเล่นการแข่งขันหมากรุกจีนการแข่งคริกเก็ตจักรยานอีสปอร์ตฟันดาบการแข่งว่ายน้ำฟอร์บอลฟุตบอลการแข่งขันกอล์ฟยิมนาสติกฮอกกี้เจ็ตสกีจูโดคิกบ็อกซิ่งเปตองตะกร้อเทเบิลเทนนิสแล้วก็เทควันโดเทนนิสการแข่งขันเรือยาววอลเลย์บอลและกีฬาอย่างยกน้ำหนักนะครับก็จะมีการแข่งขันกันในวันนี้นะครับส่วนในการแข่งขันฟุตบอลหญิงที่จบลงไปเมื่อวานนี้นะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเมียนมาครับก็เป็นที่น่าเสียดายครับสาวไทยขึ้นนำเมียนมาไปก่อนแต่กลับแพ้เมียนมาไปที่2-4 ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับทีมชาติเวียดนามพบกับเจ้าภาพกัมพูชาเวียดนามเอาชนะกัมพูชาไปด้วยสกอร์4-0นะครับในเรื่องของตั๋วที่ใช้ชมพิธีปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมนั้นทางการกัมพูชาก็ได้ออกประกาศเพิ่มมาอีกหนึ่งฉบับนะครับโดยบอกว่าแจ้งเรื่องการแลกเปลี่ยนบัตรเข้าชมพิธีปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ประจำปี 2566 สำหรับชาวกัมพูชาที่อยู่ต่างประเทศที่ได้ลงทะเบียนและรับบัตรเข้าชมพิธีการปิดการแข่งขันมาแล้วสามารถแลกเปลี่ยนบัตรเข้าชมได้ใหม่ในวันที่ 15-17 พฤษภาคมนี้ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโชชาวกัมพูชาก็บางคนก็บอกไม่พอใจบางคนก็บอกโอเคนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็สับสนกันมากๆนะชาวกัมพูชาเองก็บ่นกันอุบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันบ้างนะครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับตารางสรุปเหรียญทองการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้หลังจากที่จบการแข่งขันในวันที่ 12 ไปนะครับโดยเวียดนามนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับโดยความคิดเห็นแรกเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าทำไมในโอลิมปิกเกมหรือเอเชียนเกมเวียดนามถึงไม่เฉิดฉายบนเวทีเหล่านี้มีเพียงไทยและอินโดนีเซียเท่านั้นที่ได้เหรียญทองมากมายหรือเป็นเพราะงานเหล่านี้มีมาตรฐานสูงมากและไม่มีกีฬาท้องถิ่นมากนักเปิดประเด็นมาแบบนี้นะครับเวียดนามเขาก็ยอมไม่ได้ครับเข้าไปตอบกลับโดยชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่าเราอาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พื้นที่ของเราจึงสำคัญที่สุดแค่นั้นมันก็เพียงพอแล้วชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งนะครับเข้ามาตอบกับชาวอินโดนีเซียท่านนี้โดยเขาบอกว่าทำไมคุณถึงบอกว่าเวียดนามยังไม่มีเหรียญในเอเชียนเกมชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งนะครับเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่าช่วยยกตัวอย่างให้ฉันดูหน่อยได้ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าจำได้ว่าในซีเกมครั้งที่แล้วมีหลายคนบอกว่าเวียดนามโกงเลยได้เหรียญเยอะหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าสงสัยคนพวกนี้ไม่เข้าใจปัญหาหลังจากนั้นชาวอินโดนีเซียก็เข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าฉันเห็นด้วยผมมั่นใจว่าเวียดนามจะคว้า 6,969 เหรียญทองในโอลิมปิกปีหน้าและเหรียญในระดับกาแล็กซี่หลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับชาวอินโดนีเซียท่านนี้นะครับโดยเขาบอกว่าเป็นคำพูดที่ไร้การศึกษาความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวอินโดนีเซียอีกหนึ่งท่านนะครับโดยเขาบอกว่าเป้าหมายเหรียญทองซีเกมครั้งนี้คือ60เหรียญทองหวังว่าจะได้มากกว่านั้นความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขาบอกว่าอยากรู้จังว่าครั้งหน้ากัมพูชาจะได้ถึงที่3ไหมคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันเป็นชาวกัมพูชาฉันภูมิใจในประเทศของฉันมากที่ได้เหรียญรวมเกินกว่า100เหรียญอีกอย่างเราน่าจะเข้าใจถูกแล้วที่เวียดนามเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าใช่คุณก็ด้วยเวียดนามกับกัมพูชาอวยกันแล้วนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับชาวเวียดนามท่านนี้โดยเขาบอกว่าน่าเศร้าใจที่คนไทยและอินโดนีเซียหรือมาเลเซียบางคนมักดูถูกกัมพูชาในทุกๆด้านแต่ไม่เป็นไรเวียดนามยังคงถือว่ากัมพูชาเป็นเพื่อนและพี่น้องของฉันหลังจากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียเข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่ารักษาสแกมโบเดียไว้คุณต้องการนักต้มตุ๋นจำนวนมากกว่านี้เพื่อเป็นที่หนึ่ง อินโดนีเซียนี่ฉุนขาดเลยนะครับเพราะว่ากีฬาประจำชาติของเขาอย่างปัญจศีรัตน์เนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนกัมพูชาโกงนะครับอันนึงเนี่ยโกงเหรียญให้เวียดนามอีกอันนึงเนี่ยมีนักกีฬาออกมาบอกว่าเขาโดนบังคับให้แพ้แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่ในการแข่งขันว่าเขาเจ็บนะครับโดยมีนักกีฬากัมพูชาคนหนึ่งได้เหรียญทองโดยที่ไม่ได้แข่งเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับก็บอกว่าฉันหวังว่าเอเชียนเกมที่จะมาถึงนี้ไทยและเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์จะพากันเก็บเหรียญทองกีฬาสากลเยอะๆส่วนประเทศอื่นๆอาทิเช่นลาวเมียนมาบรูไนตีมอร์ก็ขอให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆด้วยกันส่วนกัมพูชาตราบใดที่คุณไม่พัฒนากีฬาในชาติของคุณอย่างถูกต้องในเกมระดับโลกไม่มีทางมีตัวตนแน่นอนคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันไม่รู้ว่าพวกคุณคิดยังไงแต่ชาวเวียดนามจะพยายามทีละเล็กทีละน้อยแม้ว่าจะไม่มีการแข่งขันในโอลิมปิกแต่ในอนาคตเวียดนามจะมีเหรียญอย่างแน่นอนอย่ายอมแพ้เราจะกระตือรือร้นความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับโดยเข้ามาคอมเมนต์ไว้ว่าฉันคาดเดาว่าหลังจากจบการแข่งขันอันดับ1คือเวียดนามอันดับ2ไทยและอันดับ3อินโดนีเซียคู่ต่อสู้ตลอดกาลคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับชาวเวียดนามท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่ามาดูกันว่าเวียดนามจะเก่งแค่ไหนเวียดนามถึงจะแพ้ในบางกีฬาเพราะไม่ใช่เจ้าภาพอย่างกัมพูชาแต่ก็ยังนำเหรียญอยู่ทั้ง3ประเภทเวียดนามที่ยิ่งใหญ่ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขาบอกว่าเวียดนามพัฒนาได้เร็วมากในด้านกีฬาหวังว่าไทยเราในพรุ่งนี้จะสู้ให้เต็มที่นะคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่านักกีฬาเวียดนามไทยและอินโดนีเซียฉันไม่สงสัยในตัวของนักกีฬาทั้งไทยเวียดนามและอินโดนีเซียแต่กัมพูชาการอยู่ในตำแหน่งสูงสุดนั้นเป็นเรื่องโกหกที่ยิ่งใหญ่เราควรบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีกัมพูชาอยู่ตรงนั้นอินโดนี่ปรี๊ดมากนะฮะเรื่องนักกีฬาเขาโดนบังคับให้แพ้เนี่ยนะครับเรื่องนี้ยังไม่มีการพิสูจน์อย่างจริงจังนะครับแต่ตัวนักกีฬาเองเนี่ยเป็นคนออกมาพูดผ่านคลิปที่บันทึกผ่านวิดีโอคอลนะครับความคิดเห็นต่อไปนะครับซึ่งแอดขออนุญาตเลือกเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาวเวียดนามท่านนี้เขาได้มาพูดเล่นนะฮะโดยเขาบอกว่าซีเกมครั้งต่อไปถ้ายังเป็นแบบนี้สงสัยไทยจะได้400เหรียญทอง <laughs> หลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าใครบอกกันเล่ามันต้องพันเหรียญทองบวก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 ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของชาวอาเซียนที่มีต่อตารางสรุปเหรียญทองหลังจากจบการแข่งขันในวันที่ 12 พฤษภาคมลงไปนะครับก็ยังคงจะมีการแข่งขันกีฬาต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 16 นะครับแล้วก็ จะเข้าสู่พิธีปิดการแข่งขันในวันที่ 17 คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจกดแชร์คลิปในช่องของเราให้ด้วยนะครับช่วงนี้ยอดวิวในช่องของเราตกลงเยอะมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะโดนปิดกั้นหรือว่าอะไรยอดมันตกลงไปอย่างน่าใจหายจริงๆนะครับคนเดียวที่จะช่วยช่องของเราเอาไว้ได้ก็คือคุณผู้ชมนี่แหละครับอยากจะรบกวนคุณผู้ชมด้วยก็แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับยอมรับว่าเห็นยอดวิวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแอดก็เรียกว่าท้อได้เลยล่ะนะครับแต่ก็ยังจะอยากทำคลิปอยากจะมาคุยกับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับทุกความคิดเห็นที่พิมพ์เข้ามาเนี่ยแอดพยายามจะอ่านทุกความคิดเห็นเลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบทุกท่านเท่านั้นเองนะครับคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนครับก็ฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ